ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะไปเข้าที่พักกันนะครับ ที่พักตรงนี้นะครับ มีชื่อว่าม่อนแดดน้อยโฮมสเตย์นะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวแล้วต้องการมาแวะพักตรงนี้ก็เดี๋ยวตามไปดูบริเวณรอบๆของที่พักนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ จะถ่ายทำให้ดูนะครับ ครับผมส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนของที่พักนะครับ เราจะพามาชมส่วนของที่พักกันก่อน ส่วนของที่พักนี่ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับผม สร้างแบบว่าแยกออกจากกันนะครับ มีทั้งหมดรู้รู้สึกประมาณสี่หลังนะครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นบ้านพักเชิงดอยนะครับผมอยู่บริเวณเชิงเชิงดอยนะครับ ใครที่เดินขึ้นมาไม่ไหวก็พักต่ำๆเลยนะครับผม สำหรับที่พักตรงนี้นะครับผม โฮมสเตย์ตรงนี้ก็จะมีจุด ของที่กางเต็นท์ให้ด้วยนะครับผมเป็นแคร่กางเต็นท์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ด้านบนนี้ก็จะเห็นวิวบรรยากาศของเทือกเขาแล้วก็ บรรยากาศของ หมู่บ้านแม่แดดนะครับผมแล้วก็นี่คือในตัวห้องพักนะครับ ก็จะมีที่นอนให้แล้วก็ระบบไฟฟ้าครับผมระบบ ส่องสว่างแล้วก็ปลั๊กเสียบชาร์จต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ด้านบนดอยสูงๆเนี่ยนะครับผมที่ด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นระบบของห้องน้ำรวมนะครับผมมีส่วนของห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องน้ำที่ใช้ขับถ่ายนะครับ เป็นระบบส้วมซึมนั่งยองนะครับผมใครที่มาเที่ยวก็ทราบไว้ก็ดีครับ จะได้เตรียมตัวมาถูกนะครับผม และส่วนที่พักด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ส่วนของห้องน้ำในตัวนะครับ บ้านเป็นหลังแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ แต่ก็เป็นระบบส้วมซึมเหมือนกันครับผม ตรงนี้ครับก็เป็นส่วนของร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ เป็นส่วนของด้านหน้าฟอนต์ที่ต้อนรับ เรานะครับผมก็มีกาแฟม่อนแดดน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาดื่มนั่งชิลสังสรรค์กันได้ครับ ยามค่ำคืน บริเวณร้านก็กว้างขวางมากเลยครับผม เหมาะสำหรับการนั่ง ทำกิจกรรมพูดคุยต่างๆ สังสรรค์ท่องเที่ยวครับ ไปครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณบรรยากาศรอบๆของ เอ่อ ตัวโฮมสเตย์ที่นี่นะครับผมไปไปรับชมกัน ครับเช้านี้เราก็กลับมาที่จุดชมวิวเหยียบเมฆาอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าบรรยากาศหน้าที่พักเราก็ไม่มีทะเลหมอกนะครับผมก็มาชมจุดชมวิวเหยียบเมฆาในรอบเช้านะครับผมตรงนี้ก็ ตรงจุดชมวิวเหยียบเมฆาเนี่ยนะครับ ก็มีสถานที่ ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับผมสามารถติดต่อที่ร้าน ร้านค้าข้างหลังได้นะครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับผมสามารถกางวิวกางเต็นท์ชมวิวยามค่ำคืน ชมทะเลหมอกตอนเช้า ชมทะเลดาวตอนค่ำคืนได้ครับ แล้วก็ส่วนของบริเวณจุดชมวิวนี่ก็จะมีร้านค้า ร้านกาแฟ เปิดให้บริการอยู่เป็น หย่อมๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมทั่วๆนะครับว่าเขา ต้อนรับท่องเที่ยว น่าท่องเที่ยวนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ว่าเรามาในช่วงเช้านะครับ ร้านรวงก็ยังไม่เปิดนะครับผม บรรยากาศก็จะดูเงียบเหงาหน่อยนะครับ ช่วงนี้ แต่คาดว่าอีกไม่นานนะครับ น่าจะท่องเที่ยวเยอะนะครับ หลังจากช่วงใกล้ๆปีใหม่นี้ ไปครับไปรับชมกัน ก็หลังจากที่เราเที่ยวชมบรรยากาศของส่วนของอำเภอกัลยาณิวัฒนาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะขับรถไปที่จอมทองต่อครับ แต่ว่าระหว่างทางผ่านนะครับผมเราก็ได้แวะมาชมสวนดอกเก๊กฮวยไร่นายพลนะครับผม เป็นพื้นที่ติดต่อของอำเภอกัลยาณิวัฒนากับอำเภอเสมิงนะครับผม ก็เป็นทางผ่านที่จะลงกลับสู่จอมทองนะครับ ก็ผ่านส่วนของ สวนตัวนี้นะครับผมเป็นสวน ของดอกเก๊กฮวยครับ เรามาชมบรรยากาศของดอกเก๊กฮวย ลมลื่นพักสายตากันก่อนครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขับรถขึ้นลงดอยอีกมากนะครับผมก็แวะพักกันหน่อยครับ ขับมาจากบ้านแดดน้อยมาตรงนี้ก็ตกประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะครับผม ขับรถบนดอยขึ้นลงขึ้นลงก็เมื่อยนะครับ พักผ่อนบ้างก็ดีนะครับ จะได้ปลอดภัยในการขับขี่ด้วย ไปครับ เดี๋ยวรับไปรับชม สวนเก๊กฮวยของไร่นายพลกันนะครับไป ครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นบริเวณของสวนดอกเก๊กฮวยไร่นายพลนะครับ วันนี้ทางช่องเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel เดินทางกันมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผม จะฝากเพื่อนๆนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมใหม่หรือผู้ชมเก่านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับผม เราจะนำคลิปใหม่ๆ บรรยากาศดีๆ มาลงให้ท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ชึกชักชึกชักปูนปูนไว้พบกันใหม่จ้า